ราศีธาตุดินมาแน่นอนนะครับ เดือนกันยายนจะไปเฮงจะปังเรื่องไหนเป็นยังไง มาดูกันสิใครไม่กดติดตามฝากกดติดตามนิดนึงนะครับห้าใบนี้ตัดสินกันเลยว่า เดือนนี้คุณจะดวงดีกว่าราศีอื่นๆหรือเปล่ามาดูกันนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามนิดนึงนะครับ ใครอยากดูดวงก็ทักกันมานะฮะมา เริ่มกันที่ใบแรก ดูสิ ว้าวนะฮะเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณอยากจะมีลูกได้นะครับทำกิจการใหม่สิ่งใหม่โอกาสใหม่งานใหม่ เรื่องใหม่ๆ ทุกอย่างได้หมด มาหนึ่งเลยนี่ดีที่สุดในกองแล้วเนาะ ไปสองนี่ท่องเที่ยวอ่าไปเที่ยวนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากมีลูกคุณไปเที่ยวเลย เขาเรียกว่าน้องเจแปนน้องสิงคโปร์ something นะฮะได้เที่ยวแน่ครับ หรืออาจจะเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆ มีโอกาสแน่นอนครับใบที่สามเนี่ยเดินทางอีกแล้วเนี่ยเดินทางยืนยันการเดินทางหรือมีการเปลี่ยนงานเกิดขึ้น ใบที่สี่เนี่ยถ้าเกิดช่วงนี้คุณกำลังสร้างตัวตน หรือคุณกำลังที่จะพูดหรืออะไรนะครับ จะมีคนสนใจชมชอบคุณแต่ต้องระวังอย่าเหลิงนะ ถ้าคุณเหลิงเนี่ยไอเสียงที่คุณพูดไปมันก็จะเข้าตัวตรงนี้ต้องระวัง แต่คุณจะมีโอกาสที่จะดังขึ้นได้นะ และใบสุดท้ายเนี่ยงาน เอาง่ายว่ามันเด่นทั้งงานเงินความรัก เด่นทุกด้านเลยนะ ราศีธาตุดินทำไมปีเฮ้ยเดือนนี้ปังจัง ถ้าเกิดคุณเชื่อว่าราศีธาตุดินเดือนกันยาปังฝากกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจกันด้วยนะครับ